สวัสดีครับทุกท่านพบกับเครือราศีสไลด์คือเก่าครับ มื้อนี้เครือราศีสไลด์จะพาทุกท่านมากินเก่าเมนูแซ่บๆครับสุดน้ำมันฮ้อน ไปเบิ่งครับนี่ครับเครื่องครับพริกสดซอยครับ ข่าซอย ตะไคร้ซอยมะขามเปียกครับ ใบมะกรูดฉีกครับ มะเขือเทศซอยครับ พริกขี้หนูสวนทุบนะครับ หอมแดงทุบคือกันครับ เกลือครับใส่รสดีน้ำครับน้ำจะได้นัวเข้มข้นนะครับ นี่ครับหากผักชีครับ ทุกอย่างนี่นี่คือเครื่อง ต้มยำครับ จัดไปครับ นี่ครับ วัตถุดิบหลักเข้าครับคือปลานิลครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตามมาด้วยนี่ครับ เห็ดฟาง ใส่เป็นก้อนแบบนี้ครับกำลังพอดีครับ สำหรับต้มยำโดยเฉพาะแซ่บครับ จุดเตาถ่านครับดังไฟด้วยเตาถ่านครับมื้อนี้ ยกหม้อขึ้นตั้งครับพี่น้อง นี่ครับใส่น้ำลงไปลิตรเครื่องนะครับผมใส่น้ำลิตรเครื่องใส่น้ำมาพอดีครับส่วนใส่น้ำเยอะมันจะทำให้ต้มปลานิลเฮา บ่แซ่บครับเดี๋ยวจะใส่เครื่องครับ นี่ครับเกลือกับข้าวนอกลงไปก่อนครับ ตามด้วยรากผักชีครับ ตามด้วยมะขามเปียก ตะไคร้ซอย ข่าซอย พริกสดซอยลงไปใบมะกรูดตามไป หอมแดงลงไปหอมแดงต้องทุบนะครับให้กลิ่นมันหอม ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดครับถ้าน้ำเดือดแล้วเราก็เอาเนื้อปลามาใส่ครับ รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ น้ำเดือดแล้วครับน้ำต้มเครื่องแกงต้มยำเดือดแล้วใส่ปลานิลลงไป ใส่เนื้อปลานิลลงไปเลยส่งไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะครับ ให้มันจมน้ำไปเอง ต้มยำปลานิลครับ ยุคโควิดเราต้องกินอะไรที่มันมีสมุนไพรเยอะๆครับ ช่วยได้ระดับหนึ่งนะ แตะเฉยๆนะ โอเครอให้เดือดอีกที เดี๋ยวผมจะใส่มะเขือเทศกับพริกขี้หนูสวนลงไป นี่น้ำเดือดแล้วครับพอใส่ปลาน้ำก็เดือดแล้วตักฟองคาวออกนิดนึงครับมันมีฟองคาว ตักทิ้งเลย นี่ครับถ้ามีฟองคาวเราก็ตักออกครับ นี่เลยต่อไปก็ใส่นี่ลงไปเลย เห็ดฟาง เห็ดเฟี้ยงมาเท่ากับพี่น้องเอาลูกกำลังพอดีทำนี่นะครับมันจังแสบครับ ย่ำยำมันจังสีแดกป๊อกป๊อก ใส่ลงไปเลยกันที่มันออกดอกแล้วมันบ่แสบครับ ใส่ลงไปแตะแตะลงไปครับอย่าเพิ่งคนแรงครับเดี๋ยวเนื้อปลาเรามันจะเละนะครับเพราะปลานิลมันยุ่ยง่าย ต่อไปก็ใส่นี่ครับ มะเขือเทศ เพิ่มสีสันเพิ่มรสเปรี้ยวลงไป ตามด้วยขี้หนูสวนครับ จัดลงไป นี่ต้องรอให้มันเดือดอีกทีแล้วเราก็จะมาชิมรสชาติ ความอร่อยครับความแซ่บครับจากนั้นก็คือเสร็จเรียบร้อยเลยนะเนี่ย โอเคแตะๆลงไปเลยนั่นแหละ เห็นไหมครับน้ำพอดีเลยผมไม่ได้เพิ่มน้ำเลยนะเนี่ย พอดีเป๊ะเลยครับ รอให้มันเดือดอีกทีครับเดี๋ยวไม่ชิมดูรสชาติว่าขาดเหลืออะไรเราจะได้ปรุงอะไรไหม อ้าวเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วครับ แล้วเราจะปรุงรสชาติครับนี่ครับใส่พริก พริกเผาลงไป พริกเผาลงไปเพิ่มสีสันครับเพิ่มความเผ็ดนั่นจะได้สีสันสวยงามเห็นไหม ชิมดูรสชาติที่ครับขาดเหลืออะไรจะได้ปรุง เพิ่มครับ อ้าวชิมดูรสชาติครับ ขาดจางไหมหรือยังไง ทุกอย่างทำกับข้าวต้องชิมครับ จางนิดนึงครับเพิ่มน้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาลงไป เติมความนัวด้วยคุณยายชูอีกนิดนึงครับจะได้รสชาติพอดีเลย โอเคชิมรสอีกที โอเคสุดยอดแล้วครับ นัว อร่อยอร่อยครับ เปรี้ยว พอดี มามากินด้วยกันครับพร้อมแล้วที่จะเสิร์ฟ ก่อนที่เราจะปรุงนะครับก่อนที่เราจะยกลงเสิร์ฟครับพูดผิดขอไป ใส่ลงไปนี่ต้นหอม แล้วก็ใบ หอมป้อม โรยหน้านี่เขาเรียกผักชีโรยหน้าครับ ของแซ่บมาเสิร์ฟครับทีนี้เรียบร้อย มาครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วครับเสิร์ฟครับเสิร์ฟครับ ตักหม่ำพี่น้องตักหม่ำ นี่มาแล้วครับ ทำละ นี่ครับมาแล้วเนื้อขาวจูนพูนเนื้อขาวจูนพูน
โอ้ยพี่น้องคือเละ
นี่ครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด แล้วเราเด้อพี่น้องแล้วเราเด้อมากินเด้อ เฮ้ยเป็นแซ่บดีเด้อไปต้มกินเด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องซิมก่อนเราจะหาว่าตัวว่าแซ่บบ่ <coughs> สำหรับ โอ้ยแซ่บพักแต่ เบิ่งที่เด็ดพี่น้อง เป็นตาแซ่บครับครับไปต้มกินนะครับแซ่บดีครับจนห่อนๆครับ สุดยอดเลยครับ มาเด้อไปกินน้ำกันครับได้เวลากินแล้วครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับ